สวัสดีค่ะ ฟางอยู่กับรายการ Hello Rawai นะคะ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ นอกจากการท่องเที่ยวแล้วเรื่องความปลอดภัยและการดูแลประชาชนก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ วันนี้ท่านนายกเทมส์ไกรทัศน์จะมาเล่าถึงมาตรการดูแลด้านการจราจรและความปลอดภัย พร้อมส่งคำอวยพรปีใหม่ถึงพี่น้องชาวราไวย์และนักท่องเที่ยวทุกท่านค่ะ Hello and welcome to Hello Rawai with me, Fang Tamonwan. As we more in for the New Year holiday, safety and smooth travel are just as important as enjoying the celebrations. Today, Mayor Thames Kraithat will share the safety and traffic measures prepared for the New Year period, along with a special New Year message for Rawai residents and visitors. เทศบาลตำบลราไวย์นะคะ ได้เตรียมมาตรการด้านความปลอดภัยไว้หลายด้านเลยค่ะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่ ทั้งบริการ lifeguard ชายหาดเพื่อดูแลความปลอดภัยทางทะเล กล้องวงจรปิดที่มีเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมง เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย รวมถึงเจ้าหน้าที่เทศกิจที่พร้อมดูแลให้บริการประชาชนในทุกพื้นที่สำคัญ ไปฟังจากท่านนายกเทมส์ไกรทัศน์นายกเทศมนตรีตำบลราไวย์กันเลยค่ะ ว่าเรามีการเตรียมการอะไรไว้บ้างค่ะ The Rawai Municipality has taken many proactive steps to ensure public safety during the holiday season. From lifeguards watching over our beaches to 24 hours surveillance through the CCTV control room and emergency rescue officers and municipal officers ready to assist in all key areas. Let's now hear directly from Mayor Thames Kraithat about this important safety measure for Rawai.
ในห้วงการเดินทางการปีใหม่ในช่วงที่กำลังจะคึกคักและก็คึกคักไปแล้วเนี่ยนะครับก็เทศบาลตำบลราไวย์ก็มีมาตรการหลากหลายนะครับในการช่วยอำนวยความสะดวกก็ดี ดูแลบริการพี่น้องประชาชนก็ดีนะครับจะมีทั้งเรื่องของบริการด้าน lifeguard นะครับซึ่งความปลอดภัยริมชายฝั่งนะครับที่เราพยายามที่จะเสริมศักยภาพอยู่ตรงนี้อยู่ตลอดนะครับแล้วก็การบริการ CCTV ที่เรามีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ในสำนักงานอยู่ในห้อง CCTV หรืออยู่มีเจ้าหน้าที่ standby ไว้ตลอดเมื่อมีเกิดเหตุก็เราจะสามารถที่จะเข้า และเมื่อเราได้รับการติดต่อเราจะ สามารถที่จะเข้าไปดูแล้วก็ติดตามไล่กล้องไปถึงเหตุต่างๆได้นะครับ แล้วก็ยัง มีเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่ standby ไว้ ทุก มีตลอดเวลา 24 ชั่วโมงนะครับก็และขณะเดียวกันก็ยังมีเจ้าหน้าที่เทศกิจที่ไว้อำนวยความสะดวก พี่น้องประชาชนในเรื่องต่างๆนะครับ แล้วก็เราก็ยังมีจุดศูนย์จุดบริการพี่น้องประชาชน 2-3 จุดนะครับกระจายออกไป โดยจะเน้นในพื้นที่ที่จะมีคน ไปมาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเราจะดูแลพี่น้องประชาชนตามอำนาจหน้าที่ที่เรามีอย่างเต็มที่ที่สุดครับ In servicing tourists and locals alike, the Rawai municipality has set out many measures to help and to service people in all means. First of all, there are lifeguards by the beach to keep a lookout for your safety and for your life, <laughs> basically. And also we have our rescue officers on standby 24 hours should there be any cases happening. We have our city police enforcer who are also there to facilitate all sorts of things that may have happened. And we have several service checkpoints where you could come and request any assistance you may need. There is also CCTV command center with staff on standby. Should there be any cases, we are there to run the video to look for the cause and of course for your own safety and for your own assets and valuables.
ราไวย์ในช่วงปลายปีแบบนี้นะคะ ไม่เพียงแค่สวยงามและอบอุ่น แต่ยังเต็มไปด้วยความตั้งใจในการดูแลความปลอดภัยให้กับทุกคนค่ะ อย่าลืมแวะมาถ่ายรูปประดับไฟสวยๆ ตามจุดต่างๆของราไวย์กันนะคะ ฟางและทีมงาน Hello Rawai ขอส่งต่อความสุขเล็กๆ ผ่านรายการนี้ค่ะ อย่าลืมติดตามกิจกรรมดีๆของราไวย์ได้ที่เพจที่นี่ภูเก็ตค่ะ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะ Rawai is not only beautiful this time of the year, but it's also a community that truly cares for your safety and happiness. Don't forget to stop by and take pictures with the twinkling New Year's lights across Rawai. From all of us at Hello Rawai, we wish you a joyful and safe holiday. Follow more updates and heartwarming story from Rawai on the Tini Phuket page. Happy New Year and see you soon. Bye.
ใน วาระอันดีที่จะ ขึ้นปีใหม่นี้นะครับและก็กำลังจะสิ้นสุด ปี 2568 นี้ ก็เรากำลังจะเริ่มสิ่งใหม่ๆเรากำลังจะเริ่มปีใหม่ๆพร้อมกับสิ่งดีๆที่จะ เข้ามานะครับก็ขอใช้โอกาสนี้ครับอำนวยอวยพร ให้พี่น้องประชาชนชาวราไวย์ชาวไทยชาวภูเก็ตที่เคารพรักทุกท่านนะครับให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัย สมบูรณ์แข็งแรงนะครับมีความสุขตลอดทั้งปี 2569 มีความสำเร็จประสบ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จสมดังความปรารถนาทุกประการนะครับก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆครับ In this holiday mood, the festive season mood, during the end of 2025 and the beginning of the 2026, I would like to take this opportunity to wish all of you a very happy Christmas and the most joyful New Year. Should all anything unpleasant be left behind in this old year, and may the new year bring you joy, bring you health, bring you wealth and prosperity, and may you always be happy throughout year 2026. Very happy Christmas and the most joyful New Year.